พวงจ้า พวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะ สวยมากจ้าพี่ๆค่ะพ่อน้ำพิษจ่ายตังค์เสร็จก็ให้แม่ถือเลยจ้านี่เขาก็ พวกผักเครื่องแกงนะคะ เครื่องส้มตอกส้มตำ หอมใหญ่มะเขือเทศอะไรแตงกวาแตงกวาก็มีครบเลยค่ะ ใส่ถาดไว้เรียบร้อยจ้าแต่ที่เยอะคือลอตเตอรี่ค่ะพี่ๆค่ะเดินไปไหนมาไหนก็เจอค่ะแผงจ้าแต่ที่เยอะคือลอตเตอรี่ค่ะพี่ๆค่ะเดินไปไหนมาไหนก็เจอค่ะแผงสวัสดีค่ะ เย็นวันหยุดนะคะ วันนี้ก็หยุดจ้า พาลูกชายมาเดินชมตลาดนะคะ พี่ๆพาพี่ๆมาชมด้วยจ้า วันนี้ก็เป็นวันพวกผักเครื่องแกงนะคะ เครื่องส้มตอกส้มตำ หอมใหญ่มะเขือเทศอะไรแตงกวาแตงกวาก็มีครบเลยค่ะ ใส่ถาดไว้เรียบร้อยเดินไปต่อเลยค่ะ พี่ๆค่ะเราก็ชมไปเลย ตลาดนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่นะคะเล็กๆของกินก็มี ก็ไม่ครบนะคะ ก็มีเป็นบางอย่างเราก็จะเอามะม่วงเลยนะคะ เราจะกลับแล้วมาซื้อมะม่วงไปกินกับข้าวเหนียวค่ะ ก็มีข้าวเหนียวมะม่วงขายด้วยนะคะ ก็มีข้าวเหนียวมูนแล้วก็มะม่วงสุกค่ะ ไม่แพงค่ะ ดูหน้าตา จัดให้พร้อมเลยค่ะ ถ้าอยากได้ก็คือหยิบหยิบได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ราคาก็ไม่แพงค่ะสิบยี่สิบจ้า ที่นี่ก็ตัดมาที่ผักผลไม้เลยค่ะ ก็มาดูมะม่วงสุกกันนะคะ พี่ๆค่ะ ก็เดินชมดูก่อนนะคะ ยังไม่ได้ซื้อค่ะ แล้วก็ตัดมาที่แผงลอตเตอรี่คือจะบอกว่าเยอะมากตลาดนี้ ของกินไม่เน้นนะคะ เน้นลอตเตอรี่ค่ะหยอกๆนะคะพี่ๆค่ะ ก็เดินชมกันเลยจ้านี่โอ้ยค่ะ แล้วก็มาที่ผักจ้า ดูผัก สวยงามไหมคะพี่ๆ ผักกาด ผักถั่วผักยาวแล้วก็แตงนะคะ แล้วก็มาที่แตงโมจ้า ก็ตัดมาที่ผักผลไม้เลยค่ะ ก็มาดูมะม่วงสุกกันนะคะ พี่ๆค่ะ ก็เดินชมดูก่อนนะคะ ยังไม่ได้ซื้อค่ะ แล้วก็ตัดมาที่วันพระนะคะ พี่ๆค่ะ วันพระนะคะ เราก็จะซื้อดอกไม้ไปไหว้พระนะคะ ในห้องเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวจ้า พี่ๆนี่ เราก็ซื้อไปเลยเดินไปต่อเลยค่ะ พี่ๆค่ะ เราก็ชมไปเลย ตลาดนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่นะคะเล็กๆของกินก็มี ก็ไม่ครบนะคะ ก็มีเป็นบางอย่างมาที่ผักอีกแล้วค่ะ พี่ๆคนละร้านกันนะคะ เมื่อกี้อีกร้านหนึ่ง อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะก็ถ่ายให้ชมจ้า โอ้โหพริก มะเขือเทศจ้าโอ้ยค่ะ แล้วก็มาที่ผักจ้า ดูผัก สวยงามไหมคะพี่ๆ ผักกาด ผักถั่วผักยาวแล้วก็แตงนะคะ แล้วก็มาที่แตงโมจ้า สามสิบบาทข้าวเหนียวค่ะมะม่วงมาที่ผักอีกแล้วค่ะ พี่ๆคนละร้านกันนะคะ เมื่อกี้อีกร้านหนึ่ง อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะก็ถ่ายให้ชมจ้า โอ้โหพริก มะเขือเทศจ้า สามสิบบาทข้าวเหนียวค่ะมะม่วงพระนะคะพี่ๆค่ะวันพระนะคะเราก็จะซื้อดอกไม้ไปไหว้พระนะคะในห้องเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวจ้าพี่ๆนี่เราก็ซื้อไปเลยร้อยค่ะแล้วก็มาที่ผักจ้าดูผักสวยงามไหมคะพี่ๆผักกาดผักถั่วผักยาวแล้วก็แตงนะคะแล้วก็มาที่แตงโมจ้าพวงจ้าพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะสวยมากจ้าพี่ๆค่ะพ่อน้ำพิษจ่ายตังค์เสร็จก็ให้แม่ถือเลยจ้านี่เขาก็เดินจ้าแต่ที่เยอะคือลอตเตอรี่ค่ะพี่ๆค่ะเดินไปไหนมาไหนก็เจอค่ะเพจพวกผักเครื่องแกงนะคะเครื่องส้มตอกส้มตำหอมใหญ่มะเขือเทศอะไรแตงกวาแตงกวาก็มีครบเลยค่ะใส่ถาดไว้เรียบร้อยลอตเตอรี่คือจะบอกว่าเยอะมากตลาดนี้ของกินไม่เน้นนะคะเน้นลอตเตอรี่ค่ะหยอกๆนะคะพี่ๆค่ะก็เดินชมกันเลยจ้านี่สามสิบบาทข้าวเหนียวค่ะมะม่วงมาที่ผักอีกแล้วค่ะพี่ๆคนละร้านกันนะคะเมื่อกี้อีกร้านหนึ่งอันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะก็ถ่ายให้ชมจ้าโอ้โหพริกมะเขือเทศจ้าเดินไปต่อเลยค่ะพี่ๆค่ะเราก็ชมไปเลยตลาดนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่นะคะเล็กๆของกินก็มีก็ไม่ครบนะคะก็มีเป็นบางอย่างจ้าแต่ที่เยอะคือลอตเตอรี่ค่ะพี่ๆค่ะเดินไปไหนมาไหนก็เจอค่ะเพจพวกผักเครื่องแกงนะคะเครื่องส้มตอกส้มตำหอมใหญ่มะเขือเทศอะไรแตงกวาแตงกวาก็มีครบเลยค่ะใส่ถาดไว้เรียบร้อยพวกผักเครื่องแกงนะคะเครื่องส้มตอกส้มตำหอมใหญ่มะเขือเทศอะไรแตงกวาแตงกวาก็มีครบเลยค่ะใส่ถาดไว้เรียบร้อยเราก็จะเอามะม่วงเลยนะคะเราจะกลับแล้วมาซื้อมะม่วงไปกินกับข้าวเหนียวค่ะก็มีข้าวเหนียวมะม่วงขายด้วยนะคะก็มีข้าวเหนียวมูนแล้วก็มะม่วงสุกค่ะไม่แพงค่ะพวงจ้าพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะสวยมากจ้าพี่ๆค่ะพ่อน้ำพิษจ่ายตังค์เสร็จก็ให้แม่ถือเลยจ้านี่เขาก็เดินไปต่อเลยค่ะพี่ๆค่ะเราก็ชมไปเลยตลาดนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่นะคะเล็กๆของกินก็มีก็ไม่ครบนะคะก็มีเป็นบางอย่างสวัสดีค่ะเย็นวันหยุดนะคะวันนี้ก็หยุดจ้าพาลูกชายมาเดินชมตลาดนะคะพี่ๆพาพี่ๆมาชมด้วยจ้าวันนี้ก็เป็นวันมาที่ผักอีกแล้วค่ะพี่ๆคนละร้านกันนะคะเมื่อกี้อีกร้านหนึ่งอันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะก็ถ่ายให้ชมจ้าโอ้โหพริกมะเขือเทศจ้าพวกผักเครื่องแกงนะคะเครื่องส้มตอกส้มตำหอมใหญ่มะเขือเทศอะไรแตงกวาแตงกวาก็มีครบเลยค่ะใส่ถาดไว้เรียบร้อยลอตเตอรี่คือจะบอกว่าเยอะมากตลาดนี้ของกินไม่เน้นนะคะเน้นลอตเตอรี่ค่ะหยอกๆนะคะพี่ๆค่ะก็เดินชมกันเลยจ้านี่ร้อยค่ะแล้วก็มาที่ผักจ้าดูผักสวยงามไหมคะพี่ๆผักกาด ผักถั่วผักยาวแล้วก็แตงนะคะ แล้วก็มาที่แตงโมจ้า เราก็จะเอามะม่วงเลยนะคะ เราจะกลับแล้วมาซื้อมะม่วงไปกินกับข้าวเหนียวค่ะ ก็มีข้าวเหนียวมะม่วงขายด้วยนะคะ ก็มีข้าวเหนียวมูนแล้วก็มะม่วงสุกค่ะ ไม่แพงค่ะ แตงโมน่ากินไหมคะ แดงมากเลยค่ะ ก็คือหวานนะคะพี่ๆ ก็หางจ้า แต่ที่เยอะคือลอตเตอรี่ค่ะพี่ๆค่ะ เดินไปไหนมาไหนก็เจอค่ะแผงพระนะคะพี่ๆค่ะ วันพระนะคะเราก็จะซื้อดอกไม้ไปไหว้พระนะคะ ในห้องเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวจ้าพี่ๆนี่ เราก็ซื้อไปเลยพวกผักเครื่องแกงนะคะ เครื่องส้มตอกส้มตำ หอมใหญ่มะเขือเทศอะไร แตงกวาแตงกวาก็มีครบเลยค่ะ ใส่ถาดไว้เรียบร้อย เดินไปต่อเลยค่ะพี่ๆค่ะ เราก็ชมไปเลย ตลาดนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่นะคะเล็กๆของกินก็มี ก็ไม่ครบนะคะ ก็มีเป็นบางอย่างพระนะคะพี่ๆค่ะ วันพระนะคะเราก็จะซื้อดอกไม้ไปไหว้พระนะคะ ในห้องเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวจ้าพี่ๆนี่ เราก็ซื้อไปเลย เราก็จะเอามะม่วงเลยนะคะ เราจะกลับแล้วมาซื้อมะม่วงไปกินกับข้าวเหนียวค่ะ ก็มีข้าวเหนียวมะม่วงขายด้วยนะคะ ก็มีข้าวเหนียวมูนแล้วก็มะม่วงสุกค่ะ ไม่แพงค่ะ พวงจ้า พวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะ สวยมากจ้าพี่ๆค่ะพ่อน้องพีชจ่ายตังค์เสร็จก็ให้แม่ถือเลยจ้านี่เขาก็เดินค่ะ แล้วก็มาที่ผักจ้า ดูผัก สวยงามไหมคะพี่ๆ ผักกาด ผักถั่วผักยาวแล้วก็แตงนะคะ แล้วก็มาที่แตงโมจ้า เราก็จะเอามะม่วงเลยนะคะ เราจะกลับแล้วมาซื้อมะม่วงไปกินกับข้าวเหนียวค่ะ ก็มีข้าวเหนียวมะม่วงขายด้วยนะคะ ก็มีข้าวเหนียวมูนแล้วก็มะม่วงสุกค่ะ ไม่แพงค่ะ เราก็จะเอามะม่วงเลยนะคะ เราจะกลับแล้วมาซื้อมะม่วงไปกินกับข้าวเหนียวค่ะ ก็มีข้าวเหนียวมะม่วงขายด้วยนะคะ ก็มีข้าวเหนียวมูนแล้วก็มะม่วงสุกค่ะ ไม่แพงค่ะ วันพระนะคะพี่ๆค่ะ วันพระนะคะเราก็จะซื้อดอกไม้ไปไหว้พระนะคะ ในห้องเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวจ้าพี่ๆนี่ เราก็ซื้อไปเลยร้อยค่ะ แล้วก็มาที่ผักจ้า ดูผัก สวยงามไหมคะพี่ๆ ผักกาด ผักถั่วผักยาวแล้วก็แตงนะคะ แล้วก็มาที่แตงโมจ้า พวกผักเครื่องแกงนะคะ เครื่องส้มตอกส้มตำ หอมใหญ่มะเขือเทศอะไร แตงกวาแตงกวาก็มีครบเลยค่ะ ใส่ถาดไว้เรียบร้อยจ้า แต่ที่เยอะคือลอตเตอรี่ค่ะพี่ๆค่ะ เดินไปไหนมาไหนก็เจอค่ะ แผงร้อยค่ะ แล้วก็มาที่ผักจ้า ดูผัก สวยงามไหมคะพี่ๆ ผักกาด ผักถั่วผักยาวแล้วก็แตงนะคะ แล้วก็มาที่แตงโมจ้า สามสิบบาทข้าวเหนียวค่ะมะม่วง สามสิบบาทข้าวเหนียวค่ะมะม่วง เดินไปต่อเลยค่ะพี่ๆค่ะ เราก็ชมไปเลย ตลาดนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่นะคะเล็กๆของกินก็มี ก็ไม่ครบนะคะ ก็มีเป็นบางอย่างค่ะ แล้วก็มาที่ผักจ้า ดูผัก สวยงามไหมคะพี่ๆ ผักกาด ผักถั่วผักยาวแล้วก็แตงนะคะ แล้วก็มาที่แตงโมจ้า สามสิบบาทข้าวเหนียวค่ะมะม่วงพระนะคะพี่ๆค่ะวันพระนะคะเราก็จะซื้อดอกไม้ไปไหว้พระนะคะในห้องเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวจ้าพี่ๆนี่ เราก็ซื้อไปเลยหนึ่งลอตเตอรี่คือจะบอกว่าเยอะมากตลาดนี้ของกินไม่เน้นนะคะเน้นลอตเตอรี่ค่ะหยอกๆนะคะพี่ๆค่ะ ก็เดินชมกันเลยจ้านี่ สามสิบบาทข้าวเหนียวค่ะมะม่วง สามสิบบาทข้าวเหนียวค่ะมะม่วงเดินไปต่อเลยค่ะพี่ๆค่ะเราก็ชมไปเลย ตลาดนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่นะคะเล็กๆของกินก็มี ก็ไม่ครบนะคะก็มีเป็นบางอย่างมาที่ผักอีกแล้วค่ะพี่ๆคนละร้านกันนะคะเมื่อกี้อีกร้านหนึ่งอันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะก็ถ่ายให้ชมจ้าโอ้โหพริก มะเขือเทศจ้าก็ตัดมาที่ผักผลไม้เลยค่ะก็มาดูมะม่วงสุกกันนะคะพี่ๆค่ะก็เดินชมดูก่อนนะคะยังไม่ได้ซื้อค่ะแล้วก็ตัดมาที่มาที่ผักอีกแล้วค่ะพี่ๆคนละร้านกันนะคะเมื่อกี้อีกร้านหนึ่งอันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะก็ถ่ายให้ชมจ้าโอ้โหพริก มะเขือเทศจ้า สามสิบบาทข้าวเหนียวค่ะมะม่วงดูหน้าตา จัดให้พร้อมเลยค่ะถ้าอยากได้ก็คือหยิบหยิบได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ราคาก็ไม่แพงค่ะสิบยี่สิบจ้า ที่นี่พระนะคะพี่ๆค่ะวันพระนะคะเราก็จะซื้อดอกไม้ไปไหว้พระนะคะในห้องเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวจ้าพี่ๆนี่ เราก็ซื้อไปเลยหนึ่งพวงจ้าพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะสวยมากจ้าพี่ๆค่ะพ่อน้ำพิษ